Five, four, three, two.
ในห้วงการพัฒนาที่ผ่านมา จังหวัดศรีสะเกษมุ่งเน้นพัฒนาคน พัฒนาเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม รวมถึงพัฒนาระบบโครงสร้างขั้นพื้นฐานอย่างต่อเนื่อง แต่ในระหว่างเส้นทางการพัฒนา เราเผชิญปัญหาต่างๆ มากมาย โดยปลายปี 2562 เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 อย่างหนักหน่วง รุนแรง ฆ่าชีวิตผู้คนทั่วโลกนับล้าน ปิดประเทศ ระงับเที่ยวบิน เศรษฐกิจตกต่ำ ตกงาน ขาดรายได้ ส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง เกิดปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคม และยังต้องประสบปัญหาภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้ อีกทั้งการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีแบบก้าวกระโดด ส่งผลต่อการพัฒนาความรู้ความสามารถของคน อุปสรรคที่ถาโถมเข้ามารอบหน้า เหมือนกำแพงหนาที่ขวางกั้น ล้วนส่งผลต่อการพัฒนาทั้งสิ้น เมื่อเผชิญต่อสถานการณ์วิกฤต การสานพลังภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง การเปิดกว้างและเชื่อมโยง ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง และการเป็นภาครัฐที่มีสมรรถนะสูง ทันโลก ทันสมัย ทันท่วงที จึงเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยปลดล็อกการนำพาจังหวัดศรีสะเกษก้าวข้ามกำแพงอุปสรรค เดินหน้าและพัฒนาต่อไป ภายใต้การนำของนายอนุพงษ์ สุขสมนิตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ บริหารจัดการพื้นที่แบบบูรณาการ ผนึกกำลังทุกภาคีเครือข่าย ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ไข ร่วมติดตาม ตกผลึกแห่งปัญหาและการพัฒนา กำหนดเป็น 1+10 วาระการพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษ 1. คือภารกิจสำคัญในการปกป้อง เชิดชู สถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ บวก 10 วาระการขับเคลื่อน 3 ด้าน ได้แก่ ด้านเศรษฐกิจ มุ่งสร้างความมั่นคงทางรายได้ สร้างมูลค่าทางการเกษตรด้วยโมเดล BCG แก้ไขปัญหาความยากจน ลดความเหลื่อมล้ำ เสริมความมั่นคงด้านอาหาร พัฒนาผ้าพื้นเมือง เพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ชุมชน และภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยตลาดนำ นวัตกรรมเสริม ยกระดับการท่องเที่ยวเมืองรองสู่เมืองหลัก จัดการแข่งขันกีฬาสากล พัฒนาเมืองกีฬาเพื่อสุขภาพและความเป็นเลิศ ด้านสิ่งแวดล้อม มุ่งบริหารจัดการขยะแบบครบวงจร แก้ไขปัญหา PM 2.5 ส่งเสริมการใช้พลังงานทางเลือก เพิ่มพื้นที่สีเขียว อนุรักษ์ฟื้นฟู พัฒนา จัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน พัฒนาศูนย์บริหารจัดการน้ำอัจฉริยะ มุ่งแก้ไขปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้ง ใช้ผังภูมิสังคม สร้างความเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้านสังคมและความมั่นคง มุ่งพัฒนาเมืองน่าอยู่สู่คุณภาพชีวิตที่ดี ซ่อม สร้างบ้านให้ครอบครัวเปราะบางทางสังคม ผ่านโครงการเฮือนดีๆศรีสะเกษไม่ทิ้งกัน มุ่งขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา พัฒนาคนทุกช่วงวัย ดี เก่ง และมีคุณภาพ ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และ To be number one สร้างความเข้มแข็งหมู่บ้าน ชุมชน ในรูปแบบเขินโมเดล ปราบปรามมุ่งทำลายเครือข่ายผู้ค้า ภายใต้ยุทธการ 238 พิทักษ์นครลำดวน และบำบัดโดยชุมชนเป็นศูนย์กลาง มีอสม บัดดี้ อุบัติเหตุอาชญากรรมลดลง คนศรีสะเกษบ้านเรือน สถานประกอบการ โรงงาน สถานที่ราชการปลอดภัย มีสุขภาพดี มีวัคซีนใจ ไม่ฆ่าตัวตาย ไม่กินปลาดิบ โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัด และหน่วยงานภาคีเครือข่าย เป็นผู้นำการขับเคลื่อนวาระการพัฒนาทั้ง 10 วาระ ภายใต้กลไก 3 5 7 พลิกโฉมศรีสะเกษสร้างคนเพื่อเป็นพลังในการสร้างเมือง ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัล ตอบโจทย์การพัฒนาแห่งอนาคต ก้าวสู่ระบบราชการ 4.0 ปรับปรุงการบริการภาครัฐให้ทันสมัยมีประสิทธิภาพ สนองตอบความต้องการของประชาชน ลดความเหลื่อมล้ำในสังคม ส่งผลให้การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของจังหวัดศรีสะเกษเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน โดยมีมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวม 78,658 ล้านบาท มีรายได้เฉลี่ย 83,332 บาท ต่อคนต่อปี เป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 จังหวัดศรีสะเกษได้รับรางวัลคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ PMQA 4.0 ระดับก้าวหน้า รวมทั้งยกระดับการให้บริการภาครัฐ ส่งผลให้มีส่วนราชการได้รับรองมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก GECC เพื่อนำพาพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี หลุดพ้นจากความยากจน ลดปัญหาความเหลื่อมล้ำ ก้าวข้ามความท้าทายที่เป็นอุปสรรคในการพัฒนาอย่างมุ่งมั่น สร้างสรรค์ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่เป้าหมายการพัฒนาจังหวัด 20 ปี เมืองน่าอยู่ พหุวัฒนธรรม เกษตรกรรมก้าวหน้า กีฬาและการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ วิถีชีวิตสงบสุข เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ภายใต้แนวคิด ปลอดภัย สัมฤทธิผล และยั่งยืน